ช่องแสงกลางบานแบบเนี้ย มันอ่อนแอกว่า ช่องแสงข้างๆประตูแบบเนี้ยโดยที่ใช้แบ่งกลางบาน แต่สุดท้ายแล้วเวลาลูกค้าจะเลือกติดตั้งอ่ะก็เลือกแบบนี้แหละ ก็เพราะว่ามันเท่กว่าไง
ส่วนวิธีทำช่องแสงกลางบานแบบเนี้ยเราก็ใช้เสากุญแจ ในคลิปนี้จะเป็นเสากุญแจ หกสิบเจ็ด นะ บวกชนกลาง ถ้าเราอยากจะให้มันเล็กกว่านี้ก็ใช้เสากุญแจ ห้าสิบห้า ก็ได้นะครับ เพราะฝั่งหนึ่งมันจะมีร่องเอาไว้ใส่สอดลูกฟูก ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นวงในนะครับ เราก็ตบชนกลางเข้าไป โดยอาศัยร่องนั้นแหละใส่กระจกแล้วก็อัดยางเข้าไปเลย ทีนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับช่องแสงกลางบาน หลังจากนั้นเราก็ตัดลูกฟูกนะครับ ส่วนไหนที่มันจะชนตัวช่องแสงกลางบานเนี่ยเราก็บากให้มันแหว่งไปเลย ที่ผมบอกว่ามันอ่อนแอกว่า แต่จริงๆมันไม่ได้อ่อนแอนะครับ เพราะว่าผมยิงซิลิโคนดามไว้ทุกแผ่นเลย แต่งานแบบเนี้ยก็ควรจะคิดราคาแพงขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการรอกาวกว่ามันจะแห้ง เมื่อใส่ลูกฟูกเสร็จเรียบร้อยทุกอันแล้วเราก็ตีคิ้วนะครับ ระหว่างคิ้วกับลูกฟูกเนี่ยเราก็จะอัดยางเอา น่าจะเป็นเบอร์ศูนย์ห้านะครับ แต่ส่วนระหว่างช่องแสงกลางบานกับตัวลูกฟูกเรียบสองหน้าเนี่ยผมก็จะยิงซิลิโคนเหมือนกันนะ เพื่อให้มันแข็งปึ๊กรวมๆแล้ววิธีการทำเนี่ยมันก็ยุ่งยากกว่า แล้วก็ใช้เวลานานกว่า แต่ก็ยังว่าแหละ พอทำเสร็จแล้วอ่ะมันก็เท่กว่าจริงๆนั่นแหละ